สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผม วันนี้ก็มาอยู่ที่จังหวัดหนองคาย ตำบล จุมพลนะครับผม วันนี้ก็มาเป็นชุดติดตั้งนะครับผม ปั๊ม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ เอ ซี ดี ซี พร้อมแผงโมโน สามร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับผม หกแผงนะครับ นี่ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เหลือเก็บสายรายละเอียดเล็กน้อย บ่อนี้ก็เจาะไปทั้งหมด หกสิบ เมตร ลงไปก็สี่สิบกว่าครับผม นี่น้ำออกท่อสองนิ้ว นี่ครับผม ลงไปกี่เมตรครับช่าง ลงไปกี่เมตรครับ ห้าสิบนะครับผม นี่ บ่อจอหกสิบไหลแบบนี้นะครับผม ตอนนี้ใช้เป็นระบบไฟฟ้าหรือว่าเครื่องปั่นนะครับผม เพราะว่าตอนนี้แสงไม่มีแล้วนะครับผม ตะวันลับตาไปแล้วนู่นนะครับ เหล็กโครงสร้างของเราก็จะเป็นเหล็กสี่คูณสองนะครับผมนี่ อ่ะนี่ครับผม เก็บสายไฟให้อย่างนี้แผงยังไม่ได้ต่อนะครับผม อ่ะต่อรองจากไฟฟ้าอยู่นี่ อันนี้จะเป็นอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับผม นี่ต่อให้เรียบร้อย อ่ะแล้วก็เหลือเก็บสายนิดนึงนะครับผมก็จะเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ต่อ test น้ำนะครับผม เพื่อที่จะเทปูน สำหรับท่านใดนะครับผมที่กลัวว่าสั่งไปติดในป่าในไร่ในนาในเขาแล้วก็ จะไม่มีช่างไปติดตั้งให้นะครับผม ทางเราก็มี บริการติดตั้งช่วยติดตั้งให้ฟรีนะครับผมไม่คิดค่าแรงนะครับผมไม่คิดค่าน้ำมัน อ่า อ่าส่วนใครจะสั่งไปติดตั้งเองนะครับผมก็สามารถสั่งไปติดตั้งเองได้ง่ายๆนะครับผมวิธีการติดตั้งโซลาร์เซลล์ไม่ใช่เรื่องยากนะครับผมเมาก็เสียบผิดอ่ะเมาก็เสียบถูก เพิ่งเปิดรองน้ำได้ประมาณห้านาทีหรือสามนาทีนี่แหละครับผมดูน้ำ เจ้าของแกนะครับผม เฮีย ขับรถสปอร์ตมาดูมาดูทางทีมงาน ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ แต่เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งก็จะไปติดฟากนู้นครับผมอีกห่างกันประมาณหนึ่งกิโลนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับผม จะพาไปสอบถามเจ้าของนิดนึงนะครับผมว่าจบไปได้ชุดเท่าไหร่นะครับผม สวัสดีครับพี่อ่านี่เราอยู่ที่ไหนกันครับ
อยู่หนองคายครับพลวิสัย เอ่อบ้านนาเพียงน้อย
บ้านนาเพียงน้อยนะครับผมวันนี้ก็สั่งมาติดสองชุดนะครับพี่
ครับ
เป็นชุดติดตั้งทั้งสองชุดนะครับผมได้จบไปชุดละกี่บาทครับผม
อืมยังไม่รู้เลยครับก็คือเอามาติดก่อนเลยเดี๋ยวราคาเดี๋ยวไว้คุยกัน
ยังไม่รู้ราคานะครับผมมาติดก่อนนะครับผมอ่านี่ ก็มาติดก่อนนะครับผมค่อยตกลงราคากันนะครับผมก็น่าจะ พอตัวอยู่นะครับผมสำหรับชุดนี้ แต่รับรองครับผมใช้งานยาวๆนานๆนะครับผมคุ้มแน่ ตอนนี้ก็อยู่เทสน้ำ ได้ประมาณ หกเจ็ดนาทีแล้วนะครับผม น้ำนะครับผมที่เห็นช่วงแรกๆทำไมมันถึงออกแรงนะครับผมเพราะน้ำมันไหลมากักเก็บตัวอยู่ในบ่อบาดาลของเรานะครับผมพอเราดูดไปนะครับผมมันก็จะเริ่มลดลงไปเรื่อยๆจนเหลือ ระดับน้ำที่อยู่ตัวแล้วนะครับผม สำหรับใครนะครับผมที่ ลูกค้าหลายๆคนนะครับผมชอบถามว่าทำไมช่างช่างครับช่างครับว่าทำไมว่า มันออกแรงเฉพาะช่วงแรกนะครับผมเพราะว่าช่วงแรกมันมีน้ำเยอะถ้าน้ำท่านเยอะไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมว่าน้ำปั๊มมันจะไม่แรงปั๊มรุ่นไหนก็ตามนะครับผมแรงทุกตัว สำหรับท่านใดนะครับผมสนใจอยาก โทรสอบถามติดต่อ ติดตั้งนะครับผมหรือว่าจะจัดส่งทางเราก็มีบริการให้ครบหมดนะครับผม จัดส่งทั่วประเทศนะครับผมติดตั้งทั่วประเทศนะครับผมสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม สอง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง นะครับผม อ่ะ ไปตามชุดสองกันนะครับผมว่าชุดสองมันจะ หน้าตาเป็นยังไงปั๊มเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมไปครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ